บราวนี่มันใครๆก็ขายอะทั่วประเทศเลยเราก็ต้องหาจุดขายอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยขายเป็นขนาดหนึ่งปอนด์อย่างเดียวค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วก็วาดรูปให้ฟรีลูกค้าที่ซื้อครั้งแรกๆเลยค่ะเขาก็อยากจะได้กล่องลายการ์ตูนแต่พอได้ชิมบราวนี่ก็เลยกลับมาซื้อซ้ำเฉลี่ยเดือนแรกขายได้ประมาณสี่ร้อยกล่องก็เดือนที่ผ่านมาก็หกร้อย ก่อนหน้านั้นคือทำงานประจำมาประมาณห้าปีแล้วก็มาหาอะไรทำเพื่อเติมไฟให้ตัวเองบราวนี่มันเป็นขนมที่น่าจะทำง่ายตอนแรกที่หัดทำอะค่ะมันก็แบบปรับมาเรื่อยๆแบบอันนี้หวานเกินไปอะเราก็ค่อยมาลดอันนี้มันฉ่ำเกินไปนะเดี๋ยวมันจะเละนะมันเสียไปเยอะมากกว่ามันจะเจอสูตรที่ใช่สูตรที่ลงตัวตอนแรกขายแบบแถวบ้านก็จะไม่ได้ขนส่งใช่ไหมพอขนส่งปุ๊บเราก็ต้องมาปรับเรื่องแพ็กเกจตอนแรกอะค่ะขนมใส่ถุงซีลธรรมดามันก็ดูไม่ค่อยสวยงามใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ยอมเพิ่มต้นทุนขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อแบบอบขนมใส่ถ้วยแล้วก็มีฝาปิดแล้วเราก็ซีลให้อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ห่อ bubble คือขนมจะไม่เสียหายเลยในตอนแรกค่ะที่ฝึกทำลองให้เพื่อนไปโพสต์ขายให้เพราะเราขี้อายอะค่ะวันนั้นก็เลยได้ออเดอร์มาแปดกล่องตอนนั้นอะเรายังไม่มีโลโก้ร้านเฮ้ยกล่องมันโล่งๆก็เลยเอาปากกาเมจิกมาวาดเป็นการ์ตูนลายเส้นง่ายๆลงไปโพสต์นั้นมัน mass มากๆเลยค่ะคนก็ตามมาสั่งกันเรื่อยๆเลยตอนแรกค่ะจะทำแบบเป็นกล่องสุ่มที่แบบวาดไปตามใจตัวเองแล้วก็ส่งให้ลูกค้าแต่ว่าหลังๆอ่ะเริ่มมีคน request ขอเป็นรูปนั้นรูปนี้ก็เหมือนได้เป็นการพัฒนาฝีมือในการวาดรูปของเราไปในตัวด้วย คือในช่วงแรกๆอะค่ะลูกค้ามาสั่งอะเพราะสนใจรูปกล่องแต่พอลูกค้าได้ชิมรสชาติดีอะค่ะเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบที่ดีมากจริงๆกับราคาที่มันสมเหตุสมผลคนก็กลับมาซื้อซ้ำบ่อยๆอะค่ะเวลามีวันเกิดเพื่อนหรือว่าอะไรพิเศษพิเศษเขาก็จะนึกถึงเราบราวนี่เราจะขายเป็นขนาดหนึ่งปอนด์อย่างเดียวค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วก็วาดรูปให้ฟรีแบบไม่ได้คิดตังค์เพิ่มแล้วก็ท็อปปิ้งของบราวนี่อะค่ะจะมีเจ็ดอย่างลูกค้าสามารถคะหน้าเข้ามาได้เลยของเราบราวนี่จะเป็นเนื้อ fudge เนื้อหนึบหนับเฉลี่ยเดือนแรกขายได้ประมาณสี่ร้อยกล่องเดือนที่สอง สามก็เพิ่มมาเรื่อยๆเป็นห้าร้อยกล่องแล้วก็เดือนที่ผ่านมาก็หกร้อย สมัครช่อง TikTok อะค่ะคลิปแรกเลยคนดูแบบล้านกว่าวิวอย่างเงี้ยค่ะเป็นคลิปที่เราวาดรูปหน้ากล่องแล้วเราก็เขียนแคปชั่นว่าแบบซื้อบราวนี่ร้านเราวาดรูปให้เองทุกกล่องเลยนะคะเป็นความพิเศษคนก็เลยแบบรู้จักร้านเรามากขึ้นแล้วก็ทักเข้ามาสั่งมากขึ้นค่ะช่วงแรกจะมีเด็กๆก็จะมาให้วาดเป็นอนิเมะแต่พอเราขยายฐานลูกค้าไปเรื่อยๆอะค่ะก็จะไปหลากหลายแนวเลยเวลาวันเกิดเพื่อนคนสำคัญอย่างเงี้ยเขาก็จะนึกถึงร้านเราแล้วก็ส่งเป็นรูปแบบเจ้าของวันเกิดมาให้วาดตอนนี้ก็จะขายผ่านช่องทาง TikTok นะคะเราก็จะอัดคลิปสลับสลับกันไปแบบวาดรูปบ้างตอนแพ็คของบ้างตอนอบขนมบ้างแล้วก็จะมี story เรื่องราวในช่วงกลางคืนเวลาเราว่างจากอบขนมอะค่ะเราก็จะมีไลฟ์วาดรูปแล้วก็นั่งคุยกับลูกค้าไปด้วยเคยวาดนานสุดแบบสี่สิบนาทีเลยนะคะต่อกล่องแต่ว่าถ้าใน standard ปกติก็ประมาณสิบห้านาทีต่อรูปวันหนึ่งก็คือใช้เวลาวาดรูปนั่งไปเลยสิบชั่วโมง เราเลือกสิ่งที่เราชอบในการทำธุรกิจมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งเพดานรายได้อะมันไปได้เรื่อยๆไม่ได้ตันแบบเงินเดือนนะคะรู้สึกว่าออนไลน์มันไปได้แล้วมันก็สนุกด้วยมันคือทางที่เราชอบในการอบขนมแล้วก็วาดรูปด้วยเหมือนเรารวมสอง skill มาด้วยกันเลยก็เลยยังไปได้อีกค่ะถ้าอยากลองทำอะไรให้ทำเลยอย่าไปรอเวลาค่ะเราทุกคนนะมี skill กันหมดแหละอยู่ที่ว่าจะงัดมันออกมายังไง อย่าไปกลัวค่ะ